สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับแคทยาตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวล่าสุดนะครับล่าสุดเลยเป็นตัวที่เอ่อ ทำเพื่อ เป็นเบอร์ล่าสุดที่ทำให้กับเจ้าของแคทยาตัวนี้โดยตรงนะครับตัวนี้ชื่อว่าแคทยาเพชรราชสีมาวาโกฮับครับ ตัวนี้เป็นแคทยาวาโกฮับนะครับ ซึ่งตัวนี้ที่ผมคัดต้นคือต้นที่ต้นนี้ดอกมันจะเยอะโดยปกติแล้วครับอย่างน้อยที่สุดที่ผมสังเกตดูนะครับ สำหรับต้นนี้นะก็จะประมาณสี่ดอกนะครับ มีแต่สามดอกสี่ดอกห้าดอกเคยเยอะที่สุดคือหกดอก รอบนี้ที่ผม ถ่ายเนี่ยจะเป็นเดือน เอ่อกรกฎานะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับการดอกของเขาอาจจะไม่ได้เยอะถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวดอกจะเยอะกว่านี้เคยเยอะที่สุดเนี่ยสำหรับต้นนี้หกดอก แล้วเนี่ยผมไม่ได้จัดช่ออะไรเลยนะครับ เห็นไหมครับช่อไม่ได้จัดเลยครับเขาจะเรียงตัวกันเป็นหน้าแบบนี้นะครับจะเรียงนะเรียงตัวหน้าเป็นกลุ่มซึ่งจะไม่ทับซ้อนกันนะครับแล้วก็ จะไม่ ดอกมันจะไม่ ไม่ถึงกับแบบว่า เรียงกันถ้าเรียงกันเป็นแนวขนาดยังไงจะดูสวยมากแต่ว่าขนาดนี้ก็สวยนะ ตัวนี้เป็นเพชรราชสีมา ชื่อเต็มๆคือเพชรราชสีมาวาโกฮับนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งผมเรียกว่าเพชรราชสีมาโกฮับ ซึ่งโกฮับคือใครโกฮับคือคนที่ ทำแคทยาเพชรราชสีมาตัวนี้ที่เรารู้จักกันเป็นเพชรราชสีมาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนาะ เพชรราชสีมาตัวนี้นะครับจะเป็นลูกผสมมาจาก เอ่อแคทยาทิฟเฟนเบล เข้ากับแคทยาลักกี้แหวนทอง ครับซึ่งออกดอกครั้งแรก น่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะผมจำไม่ผิดนะก็น่าจะรวมๆประมาณสัก ยี่สิบ ปีอะประมาณสิบ ยี่สิบ ปีได้นะครับแล้วตัวนี้ยังคงอยู่ในตลาดเพราะว่าหนึ่งเลยเลี้ยงง่ายออกดอกได้เก่งนะครับแล้วมีความหอมมากนะครับตัวนี้ดอกเขาใหญ่ได้กว่านี้อีกนะแต่ในช่วงที่เขาบานช่วงนี้เป็นฤดูฝนครับ ทำให้การกระตุ้นหรือการสะสมอาหารของเขาอะ ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่าขนาดฤดูฝนนะรอบนี้ออกมาห้าดอก นะครับ ก็ สวยครับสวยอยู่ประมาณหนึ่งนะครับไม่รู้อะแล้วแต่คนชอบแล้วกัน ก็ตอนนี้นะครับที่ผมบอกไปว่าก็สวยนะ อันนี้บอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน การสะสมอาหารเขาก็ค่อนข้างจะยากหน่อยเพราะว่าฝนจะตกเยอะนะครับ ถ้าในช่วงฤดูหนาวแล้วดอกใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็อาจจะได้ดอกเยอะกว่านี้ด้วยนะครับ ผมมีไม้รุ่นจำหน่ายครับ ตอนนี้มีไม้รุ่นจำหน่ายนะ วันนี้ก็พามาทำความรู้จักกับเพชรราชสีมาตัวล่าสุดแล้วนะเพชรเพชรราชสีมาโกฮับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแคทยาหรือกล้วยไม้ที่ใดๆนะ ฝากติดตามผมไปด้วยกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ